ก็บอกตามตรงนี่นี่ ห้ามจับกระรอก <laughs> อย่าหาเฮ็ด บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ นี่เนาะ บ้านเขานี่จับนี่ผิดกฎหมายนะกระรอก เออต่างชาติเอาอันนี้มานอนเลย มานอน สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวมันก็อยู่สวนจตุจักรนะทุกคน โอ้ วันนี้ดูคนเยอะเลย มาออกกำลังกายกันนะ นอกนั้นยังมีสิ่งนี้ด้วยทุกคนดู ในสวนสาธารณะนะทุกคน เมืองไทย นี่ ตู้กดน้ำนั่นเองนะ ฟรีนะทุกคน ดื่มฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นี่น้ำดื่ม คนมากมายนะ ทางนี้ด้านเข้า ด้านหน้านะ อันนี้ก็เป็นสถานีหมอชิด โอ้น เดี๋ยวจะพาไปดูกระรอกทุกคน มีน้องคนหนึ่งเนาะมายืนรอแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูกระรอก เขาว่าจะจับ <laughs> เขาไม่รู้ อ๋อ คนเต็มเลยวันนี้ อ๋อ นี่ นี่ครับ หวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> วิ่งกระรอกหายไปไหนหมดแล้ว เองจับเอาหมดแล้วนะกระรอก หึกระรอกไปไหนหาเลย หามาดูเอาล่ะนี่กระรอกหายหมดเลยผู้คนมากมายออกกำลังกายนะ นี่นี่นะ ต่างชาตินอนสบายเลย สวนสาธารณะเมืองไทยนอน ไปแล้วไปแล้ว ผู้คนก็มาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะเลยเนาะวันนี้ นั่งนอนกันได้สบายเลย มานั่งนอนกัน บางคนก็มานั่งมาชมบรรยากาศ บางคนก็มาวิ่งออกกำลังกาย มานั่งมานอนพักผ่อนได้นะสบายเลย สวนสาธารณะเมืองไทย ต่างชาตินอนสบายเลยนะ
เขาจะดู
บ่าวลาวจะจับกระรอกนะ
ไม่
ระวังเด้อ
ไม่รู้
จับกระรอกไม่ได้เด้อ อยู่เมืองไทยเด้อเด้อเด้อ นู่นนู่นนู่นกระรอกไปนู่นน่ะนี่ กระจ้อนกระจ้อน
เอาเดี๋ยวส่งให้
อย่าหาจับเด้อ <laughs> อยู่นี่นะถ้าจับนี้เขาจับมึงไปเลยนะนี่ กระรอก <laughs>
รอบ
อย่าหาเฮ็ดเด้อ ได้ยินบ่ <laughs> เมืองไทยมีสัตว์คุ้มครองนะเนี่ยเนี่ยไล่กัน <laughs> ไล่ โอ้ย โอ้ย นู่นไหวขนาดเลย เอาเอา อย่าหาเฮ็ดเด้จับมั่วไปเขาจับมึงเลย <laughs> นี่นะ อย่าหาเฮ็ด <laughs> ว่าจะจับกระรอก ไม่รู้ คนจะจับกระรอกนู่น
สภาพมัน
กูบอกตามตรงนี่นี่ ห้ามจับกระรอก <laughs> อย่าหาเฮ็ด บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ นี่เนาะ บ้านเขานี่จับนี่ผิดกฎหมายนะกระรอก เออ ต่างชาติเอาอันนี้มานอนเลย มานอนเต็ม สวนสาธารณะมึง มาแบบเป็นคู่ก็มีนะ เราไม่มีคู่ โอ้ ไปแล้ว โอ้